สวัสดีครับ ร้าน Mac มอไซค์นะครับ วันนี้มารีวิวรถบ้านเข้าใหม่กันกับเจ้า Yamaha พี จี หนึ่ง นั่นเองนะครับผม และต้องบอกว่ารถที่ร้านเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรถมือสองนะครับ แต่สภาพแต่ละคันน้องๆป้ายแดงดีๆได้เลยนะครับผม อย่างคันนี้เองอายุรถนะครับเพียงแค่หลักเดือนเท่านั้น แล้วก็เลขไมล์มาเพียงแค่หลักร้อยกิโลนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นตัว Gen สอง นั่นเอง สภาพตัวรถอะไรต่างๆ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูผ่านคลิปวิดีโอนี้กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยหากใครที่อยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์มือสองสภาพดีนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากที่ร้านเรานั่นเอง
เพื่อไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้าน MC มอไซค์นะครับ วันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการกดติดตามนะครับ สมมุติเราเข้ามาที่ช่อง YouTube นะครับ เราพิมพ์ค้นหาคำว่า MC MOCYC ในช่องค้นหาเรียบร้อยแล้ว เรากดค้นหานะครับ เราก็จะมาเจอกับช่อง YouTube นั่นเอง และมากดติดตามตรงนี้นะครับ และกดคลิกเข้าไปด้านในอีกครั้งหนึ่งกดเป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาผมอัพคลิปรถอะไรเข้ามาใหม่ๆเนี่ยลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้านนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดหากใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้านคันไหนนะครับ เราอยากจะถามแบบเร็วๆนะครับ สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือเข้ามาที่ ไลน์ นะครับ และกดค้นหาเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมอ่านี่แล้วก็พิมพ์คำว่า at sign เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง แบบนี้นะครับผมและเมื่อ เจอหน้านี้นะครับก็กดเพิ่มเพื่อนกดแชทนะครับอ่าแล้วก็ส่งข้อความอะไรมาก็ได้นะครับหนึ่งข้อความนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้เห็นว่าลูกค้าทักมาแล้วนะครับก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองได้ราคาดีนะครับสามารถส่งรูปรถมาทางไลน์นี้ได้เลยนะครับผมอ่ะในวันนี้ก็ขอฝากร้าน MC มอไซค์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ร้านเรานั่นเอง คันนี้นะครับสภาพตัวรถอะไรต่างๆเนี่ยคือรถเดิมๆเลย ยังไม่มีการตกแต่งหรือว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปรับเปลี่ยนอะไรอะไรพวกนี้นะครับผมและอย่างคันนี้เองเนี่ยนะครับลองดูความใสของเขาก่อนนะครับเห็นไหมรถเรียกได้ว่าใหม่มากนะครับรถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นตัว Gen สอง นะครับซึ่งตัว Gen หนึ่ง กับ Gen สอง เนี่ยมันจะต่างกันในเรื่องของระบบเบรกนั่นเองนะครับระบบเบรกถ้าเป็นตัว Gen หนึ่ง เนี่ยเขาจะเป็นแค่แบบธรรมดานะครับแต่ตัวนี้จะได้เป็น เอ บี เอส นะครับผมเหมือนกับอีกค่ายหนึ่งเลย แล้วก็ลองดูนะครับจานอะไรต่างๆเนี่ยจานเบรกเห็นไหมสภาพเนียนใสแบบนี้นะครับเลขไมล์นะครับมาเพียงแค่หลักร้อยกิโลนะครับแล้วต้องบอกว่าในตัว Gen สอง เนี่ยราคาขายนะครับถูกกว่าตัว Gen หนึ่งซะอีกเออออปชั่นอะไรต่างๆให้มาดีนะครับแต่ราคาย่อมเยาวกว่านะครับผม คราวนี้ด้านหน้าสภาพตัวรถสวยๆแบบนี้ไม่มีริ้วลงริ้วรอยอะไรนะครับใหม่มากนะครับผมคราวนี้เราก็จะมาไล่ดูกันต่อเห็นไหมพวกโครงอะไรต่างๆพวกนี้ดำสนิทเลยนะครับนี่ดำเลี่ยมเลยแหละนะครับผมชุดสีนะครับตรงนี้มันจะเป็นสีออกแบบฟ้าพาสเทลนิดนึงนะแล้วก็ ตัวสีรถเขาเนี่ยจะเป็นสีด้านนะครับประเภทด้านนั่นเองพวกตัวเรือนลิ้นเร่งหัวเครื่องยนต์อะไรพวกนี้เห็นไหมสีอะไรต่างๆใสเลยคอท่ออันนี้ไม่ใช่สีพ่นสเปรย์นะครับเป็นคอท่อเดิมมาจากโรงงานสีดำสนิทแบบนี้แล้วก็ลองดูนะครับน็อตข้างเครื่องอะไรต่างๆใหม่เอี่ยมเลยอ่านี่ให้ดูไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เบาะนะครับรอบนี้เขาก็จะเป็นสีดำกลืนกับตัวรถนั่นเองแล้วก็ตัวเรื่องของยางเนี่ยด้านหน้าด้านหลังนะครับเขาจะออกเป็นยางแบบเอ่อกึ่งอารมณ์แบบ mud terrain นะครับก็คือเป็นยางประเภทแบบสามารถตะกุยได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้รถนะครับเอาไว้แบบไปขี่ขึ้นของขึ้นเขานอกเหนือจากเวฟนะครับอ่ะเจ้า พี จี หนึ่ง เนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะมากนะครับเวลาจะขี่ขึ้นเขาหรืออะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันไม่ต้องมาคอยกำคลัตช์นั่นเองแล้วก็รถเนี่ยนะครับน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาเหมือนกับพวกเวฟเลยนะครับแต่ก็จะมี option อะไรบางอย่างนะครับที่ให้มามากกว่าเวฟนิดนึงนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะมาประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีนะครับผมเสียงท่ออะไรต่างๆก็คือแบบนุ่มมากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งเนี่ยนะครับด้านหลังนะครับเขาจะไม่ได้เป็นตัวเบาะแบบนี้นุ่มๆนะครับ อ่าจะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับผมแต่คันนี้สามารถนั่งซ้อนสองคันเออสองคนได้นะครับเขาจะมีพักเท้ามาให้เรียบร้อยโช้คได้เป็นโช้คคู่แล้วลองดูนะครับสเตอร์อะไรต่างๆใหม่เอี่ยมมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้ไม่แค่หลักร้อยกิโลเท่านั้นเองนะครับและนอกเหนือจากการที่ใส่ระบบเบรก เอ บี เอส มาให้นะครับเขายังเปลี่ยนในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวแรกเนี่ยนะครับผมเขาจะเป็นไมค์แบบเข็มนะครับแต่ตัวนี้เขาจะให้เป็นไมค์ดิจิตอลแล้วนะครับผมได้เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับมีตำแหน่งเกียร์บอกนะครับอย่างคันนี้เองเนี่ยวิ่งมาแค่หนึ่งร้อยสิบสามกิโลเท่านั้นไมค์น้อยไหมอ่าบอกแล้วว่ารถที่ร้านเรานะครับสภาพแต่ละคันนะน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผมตัวหน้าจอยังสามารถที่จะจับชิปหนึ่งชิปสองได้บอกเวลาได้นะครับและก็บอกอัตราการกินน้ำมันอะไรต่างๆได้เห็นไหมอย่างคันนี้เจ้าของเดิมวิ่งไว้อยู่ประมาณสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดมากนะครับผมแล้วก็มีการบอกความเร็วเฉลี่ยด้วยนะอ่าเห็นไหมเหมือนกับพวกรถยนต์เลยบอกแม้กระทั่งความเร็วเฉลี่ย หน้าจอตรงนี้เห็นหนึ่ง สอง สามนี่ไหมครับมีบอกรอบของเครื่องยนต์ด้วยเรียกได้ว่ามารอบนี้นะครับเขามาแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับผมและตัวประกับไฟนะครับยังมีในเรื่องของ สวิตช์พาร์ทไฟเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นการตบขอไฟสูงแบบเร่งด่วนนั่นเองแล้วก็จะมีในเรื่องของไฟฉุกเฉินมาให้เหมือนเดิมนะครับสวิตช์แดงนะครับเอาไว้ดับเครื่องยนต์ได้นะครับผมแล้วลองดูแผงด้านบนเป็นไง เอี่ยมๆแบบนี้ดำสนิทนะครับสติกเกอร์อะไรต่างๆตรงนี้ยังมีอยู่ครบนะครับผมแล้วก็กุญแจตัวรถเนี่ยมีมาให้สองดอกเหมือนกับเราไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับไม่ต้องคาดหวังกับใต้เบาะนะครับผมอ่านี่รถใต้เบาะนะครับมีแค่นี้เองนะครับก็คือเอาไว้แค่สำหรับเติมน้ำมันก็ดีแล้วนะครับผมอ่าเพราะว่าจะไม่มีพื้นที่ในการเก็บของใต้เบาะนะถ้าเกิดหากใครอยากได้พื้นที่ในการเก็บของเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเจ้าตัวจับมือด้านหลังอันเนี้ยนะครับผมเป็นแหลกแล้วก็เอามาใส่กล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นพวกไขควงนะครับยังมีมาให้เหมือนเดิม book service นะครับรถคันนี้เจ้าของเองเนี่ยก็มีมาให้นะครับครบสองเล่มแบบนี้นะครับผมภาษีพรบอะไรต่างๆครบๆเลยเพราะว่ารถเพิ่งจะแค่สามเดือนเท่านั้นเองนะคราวนี้นะครับ จุดดึงเนี่ยที่มันแบบค่อนข้างน่าเสียดายนะครับก็คือในเรื่องของตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยยังได้เป็นแบบขั้วหลอดฮาโลเจน เอช สี่ นะครับผมแบบธรรมดาทั่วไปอยู่น่าเสียดายเนอะเปลี่ยนให้มาเป็น เอ บี เอส แล้วให้เรือนไมล์ดิจิตอลแล้วไม่น่ากักไอ้เรื่องของไฟหน้าเลยนะครับน่าจะให้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทเพื่อฟังเสียงของรถคันนี้กันหน่อยว่าเขาเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับนี่ให้ดูครับความใหม่นี่ใหม่ทุกจุดจริงๆนะ mark อะไรต่างๆคือแบบยังติดอยู่ครบอยู่เลย mark เดิมโรงงานนะครับสภาพเนี่ยเลี่ยมมากนะครับอันนี้ให้ดูเลยว่าเนี่ยผมเอานิ้วหนีบนะครับเครื่องยนต์ตรงนี้เครื่องเย็นๆไม่ต้องแอบ warm นะครับผมรถใหม่แบบนี้ไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับผมมาลองสตาร์ทฟังเสียงกันหน่อยก่อนสตาร์ทนะครับอย่าลืมนะครับที่จะผลักสวิตช์ตรงนี้ลงมาด้านล่างนะครับลูกค้าหลายท่านนะครับชอบโทรมาถามว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับผมอ่านี่สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ เป็นไงเสียงเครื่องนิ่มๆ แล้วลองดูนะครับตัวหน้าจอบอกรอบเครื่องยนต์ได้ด้วยเออนี่รอบนี้นะครับเรือนไมล์ผมค่อนข้างชอบนะในการตำแหน่งนั่งเงี้ยสมมติว่าอันเนี้ยผมจำลองว่าผมนั่งอย่างนี้เห็นไหมเรือนไมล์เนี่ยเขาปรับขึ้นมานะครับให้มันเป็นลักษณะยิงขึ้นมาอย่างเงี้ยดีนะมันมองเห็นชัดดีนะเวลาเรานั่งขี่หลังตรงเนี้ยเห็นไหมเรายังมองเห็นเรือนไมล์ได้เห็นความเร็วได้นะครับ และตัวรถนะครับแน่นอนยังมีไฟฉุกเฉินมาให้เหมือนเดิมอยู่อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูในเรื่องของระบบไฟกัน นี่แสงไฟเลี้ยวอะไรต่างๆติดใช้งานได้ตามปกติ ไฟด้านหน้านะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นขั้วแบบ เอช สี่ นะครับเหมือนรถยนต์อะไรประมาณนี้นะครับไฟก็คือจะสว่างนะครับแสงอะไรต่างๆสามารถใช้งานได้นะครับอันนี้ผมตบไฟสูงนะครับผมผมกดโดยการเปิด ตัวพาร์ทไฟนะครับนี่เป็นการขอไฟแบบสมมติเวลากลางคืนเนี้ยขอไฟหน่อยอ่าตบไฟได้แบบนี้นะครับหรือจะเปิดสวิตช์ค้างเอาไว้ก็ได้นะครับอ่ะแล้วก็มาดูด้านหลังกัน นี่ ด้านหลังนะครับไฟก็จะเป็นทรงกลมนะครับนี่แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟแสงเอ่อส่องป้ายทะเบียนนะครับมีแผ่นทับทิม แสงไฟเบรก มาครบหมดนะครับผมคราวนี้มาฟังเสียงท่อตอนเดินเบากันบ้าง นี่เสียงท่ออะไรต่างๆนิ่มเลยเสียงเครื่องเงียบ แบบนี้นะครับอ่ะเบิ้ลกันสักนิดนึงแล้วกันนะเบาๆนะครับไม่ค่อยอยากจะเบิ้ลแรงนะครับผม เสียงเครื่องคือแบบนิ่มมากนะครับแล้วผมชอบมากเลยหน้าจอของเขา นี่ให้ดู ไป ห้าพัน รอบแต่เสียงเครื่องคือแบบนุ่มสุดๆนะครับแล้วดูมาตรวัดของเขาบอกครบแบบนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มมาให้เลยดับเครื่องยนต์หล่อๆนะครับนี่อ่ะประมาณนี้นะครับถึงบอกว่าใครอยากจะซื้อเอาไปแบบขึ้นคงขึ้นเขาหรือออกต่างจังหวัดเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเหมือนกับเวฟนะครับน้ำหนักเบาเหมือนกันแต่อาจจะขี่แล้วแบบมีทรงมากกว่านะครับนี่เห็นไหมได้เป็นรถที่แบบขี่แล้วแบบไปไหนคนก็มองนะมันเป็นรถที่แบบไฟกลมๆทรงสวยอะไรประมาณนี้นะครับผมคราวนี้มาสรุปคะแนนตัวรถกันคันนี้ถ้าจากประเมินหรือว่าจากการที่ถ่ายคลิปรีวิวให้เนี่ยผมก็จะตีคะแนนให้นะครับอยู่ประมาณราวๆสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยละกันนะให้น้อยกว่ารถใหม่ป้ายแดงไปนิดนึงนะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับตัวรถคันนี้ต้องบอกว่าอายุรถเขาเนี่ยเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นนะครับรถเป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้นั่นเองนะประกันศูนย์เราตีว่าเอ่อเหลืออีกประมาณสักห้าปีเต็มก็ยังว่าได้นะอ่าหักไปสามเดือนก็อาจจะเหลือประมาณสักสี่ปีครึ่งละกันอ่านี่ประมาณนี้นะครับรถสามารถนำเข้าเช็คระยะ service จากศูนย์ได้ตามปกติเอารถไปเช็คระยะ หนึ่งพัน โลได้ด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็รถใหม่ๆแบบนี้นะครับทางร้านเราก็ยังมีการรับประกันให้อีกนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์เหมือนเดิมสามสิบวันไม่จำกัดระยะทางนะแล้วก็ยังมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ว่าซื้อไปจะต้องโอนชื่อได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์หากซื้อไปแล้วโอนไม่ได้ใช่ไหมเอารถกลับมาคืนได้เลยเราคืนเงินให้เต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปนั่นเองแล้วก็ที่ร้านนะครับยังมีบริการจัดส่งรถคันนี้ให้ทั่วประเทศไทยรองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยหรือถ้าเกิดอยากจะเข้ามาดูคันจริงก็สามารถมาได้เลยนะที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดมาไม่ถูกโทรหาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับและร้านเรายังให้บริการรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นใครมีรถรุ่นไหนอยากจะขายอยากจะเปลี่ยนเป็นเจ้า พี จี หนึ่ง คันนี้สามารถติดต่อส่งรูปรถมาทาง ไลน์ ได้เลย ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยส่งรูปรถรอบคันเข้ามาได้เลยนะครับผมประเมินราคาให้ฟรีไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดแล้วก็ที่สำคัญนะเรามีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายทุกคันนะครับลองพิจารณาง่ายๆนะครับคันนี้ พี จี หนึ่ง รถสามเดือนไมล์หลักหนึ่งร้อยโลนะครับคุณคิดว่าลูกค้าเวลาขายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามีการเช็คราคาไหมแน่นอนนะครับเขาต้องมีการเช็คราคาหลายๆที่นะครับให้ราคาที่โดนใจกับเขามากที่สุดหนึ่งเลยนะครับผมสองนะครับความน่าเชื่อถือของร้านนะครับผมอ่าร้านไหนดูน่าเชื่อถือนะครับลูกค้าก็ขายรถให้อย่างร้านผมเองเนี่ยนะครับผมลูกค้าเก่ามาขายรถให้กับเราบ่อยมากนะครับเพราะว่าเรามีการจัดการในเรื่องของเอกสารการโอนอะไรต่างๆให้นะครับก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถและปลอดภัยนะครับก็นึกถึงร้านแม็กมอไซค์เอาไว้นะครับผมในวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Yamaha พี จี หนึ่ง คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันและอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง เก้าสิบ คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอดไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลย